6เราวิ่ง6ก็ได้6ไงคะ เพราะว่ามาดาม มี6มี7มี8นะคะ วิ่ง6ได้ค่ะ ทะเบียนรถมาดามเลยค่ะ336ค่ะ ลืม <laughs> ลืมกลับไปซื้อ ถูก10 บาทค่ะ <laughs> ชงชาก่อนเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่ง ชาเขียว น้ำผึ้งมะนาว <laughs> พี่หยอกเล่นไม่ได้ซื้อหวยหรอก ดูตาม YouTube <laughs> จ้า พี่ว่าขนุนตัดลงมาได้แล้ว ถ้ามันมีกลิ่นหอม แล้วมันอาจจะสุกเกิน ใช่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดค่ะ พรุ่งนี้จะตัด ถ้าสุกได้ที่แล้วก็จะเอาไปวัดพอดีค่ะพรุ่งนี้ เอาไปทำบุญค่ะพรุ่งนี้ขนุนลูกนี้ สงสารก็ได้ค่ะเด้อนี่ค่ะ ชาเขียวค่ะ อันนี้ใส่น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งผสมมะนาว กับ ชาเขียว ขอดูตอนตัด <laughs> ได้เลยจ้า